กลุ่มหัตถเสรีไทย ตำบลหนองม่วงไข่ อำเภอหนองม่วงไข่ จังหวัดแพร่ การปักผ้าด้วยมือถือเป็นงานฝีมือที่ต้องอาศัยความปราณีตและความอดทน โดยนิยมปักบนเครื่องแต่งกายให้ดูสวยงามโดดเด่นมากขึ้น ดังเช่นกลุ่มหัตถเสรีไทยที่จำหน่ายผ้าปักสำเร็จรูปและมีบริการรับปักผ้า ลูกค้าสามารถเลือกสีสันและลวดลายได้ตามความต้องการ ซึ่งทางกลุ่มจะนิยมปักบนผ้าหม้อห้อมที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวจังหวัดแพร่
จากการที่เราเข้ามาได้คุยกับสมาชิกในกลุ่มเนี่ยเราค้นพบว่าทางกลุ่มได้เจอปัญหาในเชิงการตลาด อาจจะยังไม่เป็นที่รู้จักนะครับหรือว่าเป็นที่รู้จักในวงแคบ ถ้ามีการออกแบบใหม่ หรือว่าทำตัวสินค้าให้มีแพคเกจจิ้งนะครับอาจจะทำให้สินค้าเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนี่คือประเด็นแรกนะครับจุดถัดมาถ้าเกิดมองในแง่ตัวสินค้าก็จะมีการพัฒนาในแง่ของตัวที่ออกมาผลิตภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแบรนด์นะครับเพราะว่าถ้าเกิดสินค้าเนี่ยได้เป็นที่ยอมรับเชื่อว่าจะทำให้การซื้อซ้ำเนี่ยเกิดขึ้นแล้วทำให้กลุ่มมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นครับ
การยกระดับผลิตภัณฑ์ของกลุ่มครั้งนี้ สมาชิกได้รับการถ่ายทอดประสบการณ์เรื่อง การดำเนินธุรกิจเบื้องต้น และการพัฒนาช่องทางการขายสินค้า นอกจากนี้ สมาชิกกลุ่มยังได้ช่วยกันคัดเลือกแบบตราสินค้าและบรรจุภัณฑ์ ร่วมกับคณะผู้ดำเนินโครงการอีกด้วย โดยตราสินค้าใช้ชื่อว่า ผลิตภัณฑ์ผ้าด้นมือกลุ่มหัตถเสรีไทย บรรจุภัณฑ์เป็นถุงกระดาษพิมพ์ลาย สำหรับใส่ผ้าจำหน่ายแก่ลูกค้า โดยแสดงชื่อกลุ่มและช่องทางการติดต่อ ซึ่งส่งมอบให้กับกลุ่มหัตถเสรีไทย ได้นำไปใช้เพื่อจัดจำหน่ายจริง ถือเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มได้เป็นอย่างดี
เราได้ความรู้แล้วก็ได้โลโก้เพื่อจะเอาไปติดผลิตภัณฑ์กลุ่มของเราได้ได้มาตรฐานมากขึ้นเจ้าเพื่อที่ว่าเขาจะขยายกลุ่มของเราเพิ่มขึ้นหาและออกสู่ตลาดค่ะ